สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ตอนนี้เรากำลังติดตามอยู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฮั้ว ฝากติดตามช่องอะตอม ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ มื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งช่างเพิ่นทำฮั้วครับ เพิ่นทำฮั้วใหม่ว่ามื้อนี้เพิ่นใส่ก่อน เขาเรียกว่าใส่กำแพงแล้วครับ ใส่อิฐ ใส่ เขาเรียกว่าแต่ก่อนมันจะเป็นอันนั้นเนาะ เพิ่นบ้านเฮาจะใส่อิฐเนาะ ใส่อิฐก่อ ก่อ ก่อทีละก้อนทีละก้อน เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่เป็นบล็อกแล้วครับ ผมพาไปเบิ่งครับ มื้อนี้เป็นที่แบบอย่างดีแล้วครับ พาพี่น้องไปเบิ่งครับผม ว่าเพิ่นจะได้อยู่จักห้องแล้วครับ ผมมาไปพาไปเบิ่งว่ารากฐานเป็นจั่งใดสิแม่ครับ เบิ่งแข็งแรงมากเลยครับนี่ เบิ่งว่ามื้อนี้ได้อยู่ประมาณจักห้องแล้ว บรรยากาศดีๆ ครับ บ้านสาวน้อย บรรยากาศทุ่งนาว่ามื้อนี้มาจักห้องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มีอยู่ 10 ห้อง เอ็ดมื้อนี้เพิ่นใส่ได้ไป 10 ห้องแล้วครับ แต่ผมถามช่างเพิ่นว่ามีจักห้องเบิดไปนี่ ใส่แบบจั่งซี้ครับ เพราะว่ามีประมาณ 150 ห้องครับ แต่ว่าเพิ่นใส่คนยกใส่ทีละอันบล็อกทีละบล็อกนะครับ เบิ่งครับ เนี่ย คิดเบิ่งครับ แท่งนี่หนักบ่หนัก แล้วก็ใช้ห้าหกคนยก ยกเป็นใส่นะ ใส่ตรงนี้ครับ ใส่เป็นซ่องเป็นซ่องไปจั่งซี้เลย เนี่ยเพิ่นก็เทนี่จะ แต่ว่าก็เป็นการที่แบบทำกำแพงแบบรวดเร็วและแข็งแรงครับ แข็งแรง เนี่ย เพิ่นก็ก่อพื้นฐานก่อน เอาวางฐานไว้ ก่อปูนใส่ เทปูนให้เต็มนะครับ เนี่ย เบิ่งเหล็ก แล้วก็อาจจะใช้เวลาสักเดือนหนึ่งก็แล้วแล้วครับ แต่แข็งแรงมากครับ แข็งแรงครับ บรรยากาศทุ่งนา นี่ครับ จะเป็นแท่งจั่งซี้ แท่งสำเร็จรูปเลยสมัยใหม่ เป็นแท่งสมัยใหม่ครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้กันนะครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องอะตอม ลำเพลิน OFFiCIAL นำเด้อครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ น้องใหม่ อาจจะยังบ่ทันเก่งครับ ค่อยๆ ฝึกเว้าตัวตนเจ้าของไป พรีเซนต์เจ้าของ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮาซ้อม อาจจะบ่มีหยังมากมาย ถ่ายอีก 8 มื้อ 8 มื้อ 9 มื้อก็ได้ออกงานแล้วครับผม ก็จะได้ติดตามว่าชีวิตการเป็นหมอลำ หรือว่าการกินการอยู่อยู่ยังไง ก็ฝากติดตามช่องผมนำเด้อ ขอบคุณครับ